ก็สวัสดีพี่ๆสมาชิก Affiliate ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนในเรื่องของการแจ้งงานประกันไวรัสโคโรนาผ่านหน้าเว็บ 724 มา 724.co.th นะคะ ก่อนอื่นเลยเข้าที่ www.724.co.th แล้วเลือก อย่าลืมนะคะ ก่อนจะแจ้งงานคีย์งานทุกครั้งอย่าลืมล็อกอินเข้าสู่ระบบด้วยนะคะ โดยการที่เข้าที่มุมขวาค่ะ วิธีการล็อกอินนะคะ พี่ๆสมาชิกสามารถใส่รหัส AM ตามด้วยเลข 8 หลักนะคะ แล้วก็รหัสผ่านได้เลยค่ะ จากนั้นกดเข้าสู่ระบบ นะคะ กรณีที่เราได้ข้อมูลลูกค้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งข้อมูลที่ต้องใช้ก็คือสำเนาบัตรประชาชนลูกค้านะคะ หลังจากที่ล็อกอินเข้ามาแล้วเราสามารถเลือกตัวประกันไวรัสโคโรนาได้เลยค่ะ จากนั้นเลือกแผนความคุ้มครองที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทิพยประกันภัย เอเชียประกันภัย หรือวิริยะประกันภัยนะคะ สมมติว่าแนนเลือกเป็นทิพยประกันภัยนะคะ เวลาเราเลือกมาแล้วเนี่ยอย่างทิพยะเนี่ยเขามี2แพ็กเกจคุณก็ต้องเข้าไปเลือกอีกทีค่ะว่าลูกค้าต้องการแพ็กเกจไหน ระหว่างแผน3หรือแผน4นะคะ ต่างกันที่เบี้ยเนาะและความคุ้มครองนะคะ อันนี้แนนสมมุตินะคะว่าแนนเลือกเป็นแพ็กเกจแผน4นะคะ เบี้ย850 บาทหลังจากที่เราเลือกแล้วเขาก็จะมีในส่วนของความคุ้มครองแจ้งเราค่ะว่าแพ็กเกจที่เราเลือกเนี่ยความคุ้มครองเท่าไหร่นะคะ แนะนำนะคะให้อ่านเงื่อนไขประกันภัยแล้วก็ ข้อมูลทุกอย่างให้ครบก่อนเนาะก่อนที่จะทำรายการถัดไปนะคะเลื่อนลงมาจะเป็นคำถามเรื่องของการเดินทางนะคะไม่เขาก็จะถามนะคะว่าคุณเคยเดินทางไปประเทศเสี่ยงมาบ้างหรือเปล่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาตอบได้เลยนะคะ ว่าไม่เคย ใครเคยก็แจ้งนิดนึงด้วยนะคะ ไม่ใช่ตอบไม่เคยอย่างเดียวเนาะ หลังจากนั้นจะเป็นในส่วนของรายละเอียดผู้ประกันภัยค่ะ สามารถกรอกได้เลยค่ะว่าชื่อนามสกุลนะคะ ในนี้ก็จะกรอกชื่อนามสกุลนะคะเดี๋ยวแนนจะกรอกให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ เลขบัตรประชาชนค่ะ พอเลื่อนลงมานะคะเขาก็จะให้เราแนบไฟล์เป็นสำเนาบัตรประชาชน เราสามารถถ่ายรูปแล้วก็แนบไฟล์เข้าไปได้เลย ซึ่งจะบอกว่าง่ายมากค่ะ คลิกที่รูปนะคะ แล้วก็ไปหารูปจากแกลเลอรี่เลยค่ะ ถ้าใครทำข้อมูลทำในมือถือก็สามารถเลือกข้อมูลเลือกรูปจากแกลเลอรี่ได้เลยนะคะ พอเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นรูปที่เราอัปโหลดเข้าไปนะคะ แต่ถ้าเป็นเด็กอายุต่ำกว่า 7 ปีให้ใช้สูติบัตรแทนนะคะ หรือถ้าผู้เอาประกันคนไหนที่เคยเปลี่ยนชื่อ สามารถใช้ใบเปลี่ยนชื่อแทนได้เลยเนาะ จากนั้นกรอกวันเดือนปีเกิดค่ะ อันนี้เราก็จะให้เลือกนะคะ ว่าคุณเกิดวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรอะไรอย่างเงี้ย เลือกได้เลยค่ะ เลือกปีด้วยนะคะ โอเค ใช่ค่ะเชื้อชาติไทยสัญชาติไทยนะคะจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของที่อยู่ อันนี้คุณก็ต้องรู้ที่อยู่จัดส่งเอกสารของไม่ใช่ที่อยู่จัดส่งที่อยู่ปัจจุบันของลูกค้านะคะต้องรู้ด้วยอันเนี้ย ในส่วนของรหัสไปรษณีย์เขาก็จะเด้งให้อัตโนมัตินะคะจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของอีเมลค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าอีเมลในส่วนนี้ห้ามกรอกผิดเด็ดขาดนะคะเพราะว่าเราจะมีการจัดส่งกรมธรรม์สำหรับกรมธรรม์ให้ทางอีเมล นะคะ พร้อมกับเบอร์มือถือ โอเคเรียบร้อย ถัดไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของช่องทางการชำระเงินค่ะ พี่ๆสมาชิกสามารถเลือกได้นะคะว่าจะชำระโดยการตัดบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตนะคะหรืออีกหนึ่งช่องทางก็คือการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะลองให้ดูทั้งสองแบบแบบแรกเนี่ยแนนจะเลือกเป็นการตัดบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตก่อนนะคะ พอเลือกบัตรเดบิตหรือบัตรเครดิตมาแล้วนะคะกดยอมรับเงื่อนไขค่ะแล้วก็ส่งข้อมูลได้เลยต้องบอกก่อนนะคะว่าการแจ้งงานหลัง 17:45 น.ของวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยวันคุ้มครองในหน้ากรมธรรม์จะระบุเป็นวันถัดไปนะคะหรือถ้าคุณแจ้งงานหลังวันเสาร์เวลาหลัง 17:45 น.หรือในวันอาทิตย์กรมธรรม์จะระบุวันเริ่มต้นคุ้มครองจะเป็นวันจันทร์ถัดไปนะคะ อ่านให้ครบนะคะ หลังจากที่กดส่งข้อมูลไปแล้วนะคะ เลือกแผนปุ๊บ อย่าลืมเลือกอาชีพนะคะ กดส่งข้อมูลได้เลยค่ะ จากนั้นเขาก็จะมีรายละเอียดนะคะที่เรากรอกข้อมูลผู้ประกันภัยไปนะคะพร้อมกับความคุ้มครองในแผนที่เราเลือก ให้ตรวจสอบให้ดีนะคะต้องแจ้งก่อนว่าถ้าเกิดว่าในกรณีที่สมาชิกพิมพ์ผิดนะคะแล้วกรมธรรม์ออกแล้วต้องการแก้ไขเนี่ยจะมีค่าดำเนินการ50 บาทนะคะเพราะฉะนั้นดูให้ดีเลยค่ะถ้าหากว่าข้อมูลที่ใส่เข้าไปถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะคะกดยอมรับเงื่อนไขแล้วกดไปที่ชำระเงินได้เลยค่ะ หลังจากที่กดชำระเงินเรียบร้อยแล้วเนี่ย สมาชิกสามารถเลือกได้ค่ะว่าบัตรที่สมาชิกถืออยู่นะคะเป็นบัตรวีซ่าบัตร Mastercard JCB หรือ Union Pay นะคะอันนี้เลือกเป็นวีซ่านะคะ พอเราเลือกวีซ่าแล้วเนี่ยถัดไปก็จะไปสู่ในหน้าของ Payment Gateway นะคะซึ่งของ 724 เนี่ยเราเลือกใช้ของกสิกรเนาะก็สามารถกรอกข้อมูลบนบัตรเครดิตได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นประเภทบัตรเนี่ยเป็นบัตรวีซ่าใส่เลขบัตรได้เลยนะคะ ใส่รหัส3ตัวหลังบัตรด้วยนะคะพร้อมกับวันหมดอายุบัตรค่ะ ชื่อผู้ถือบัตรนะคะ พร้อมกับเลือกธนาคารเจ้าของบัตรด้วยค่ะ จากนั้นกดไปต่อได้เลยนะคะ พอไปต่อแล้วเนี่ยเขาก็จะมีข้อมูลในส่วนของ ข้อมูลหน้าบัตรเครดิตของเราอะค่ะ ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าถูกต้องหรือเปล่า ถ้าถูกต้องแล้วกด continue ได้เลยค่ะ หลังจากที่กด continue ไปแล้วนะคะ เราจะไปสู่อีกหน้าหนึ่งที่จะต้องขอรหัส OTP ที่จะส่งกลับมาใน SMS นะคะ เพื่อเอามากรอกในนี้เนาะสามารถกด request OTP ได้เลย เราจะได้รับ OTP ผ่านทางโทรศัพท์นะคะ นำรหัส OTP ที่ได้นะคะ มากรอกลงในช่องนี้ได้เลย นะคะ หลังจากนั้นก็กดตกลงค่ะ อันนี้เป็นอันเรียบร้อยนะคะ ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของการแจ้งตัดบัตรสำเร็จนะคะ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกรมธรรม์ทิพยประกันภัยนะคะ สามารถออกกรมธรรม์ได้เลยชำระเงินเรียบร้อยแล้วกรมธรรม์อาจจะออกภายใน1วันเลยด้วยซ้ำหรืออาจจะ ครึ่งชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการชำระเงินอีกแบบนะคะ โดยการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของ724เรียบร้อยแล้วข้างล่างช่องทางการชำระเงินสามารถเลือกโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารได้เลยค่ะ พอเรากดเลือกปุ๊บกดยอมรับเงื่อนไขข้างล่างได้เลยนะคะ แล้วก็กดส่งข้อมูลได้เลยค่ะ กดชำระเงินได้เลยค่ะ พอเรากดชำระเงินแล้วในส่วนของการชำระเงินโดยการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารนะคะ จะมีเลขบัญชีธนาคารของบริษัท 724 Market ขึ้นให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารกรุงไทยกรุงเทพกสิกรกรุงศรีและ มีครบทุกบริษัทเลย มีครบทุกธนาคารเลยนะคะ สามารถเลือกได้เลย หลังจากที่โอนเงินสมาชิกจะไปโอนเงินผ่านแอปก็ได้ค่ะ จากแอปไหนก็เอาตามที่สะดวกค่ะ โอนเงินเรียบร้อยแล้วสามารถนำสลิปโอนเงินกลับมาแนบในระบบได้เลยนะคะ ข้างล่างจะมีแบบฟอร์มการแจ้งชำระเงิน คุณก็ไปเลือกนะคะว่าคุณเลือกโอนเงินธนาคารอะไรสมมติแนนเลือกโอนเงินธนาคารกสิกรของ724เลือกวันที่โอนเงินได้เลยค่ะ โอนเงินอย่างตอนนี้เนี่ยวันที่23ตอน3ทุ่มแนนก็เลือกเป็น23สัก3ทุ่ม10นาทีก็ได้ แนนเลือกเป็น3ทุ่มนะคะ แล้วก็กดเลือกไฟล์ค่ะ คุณก็เอาไฟล์ที่คุณได้เป็นการโอนเงินนะคะ สลิปโอนเงินเอามาแนบนะคะ สมมติว่าอันเนี้ยแนนมีสลิปมาแนบ ก็กดแนบได้เลย มันก็จะขึ้นไฟล์ที่คุณแนบไว้ กดหลังจากนั้นกดยืนยันการทำรายการ พอกดไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นว่า คุณทำรายการสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แจ้งการชำระเงินเรียบร้อยจากนั้นกดตกลงได้เลยค่ะเพียงแค่นี้ก็เป็นการแจ้งงานประกันไวรัสโคโรนา เสร็จเรียบร้อยหลังจากนั้นก็รอรับกรมธรรม์ทางอีเมลได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนในการซื้อประกันในส่วนของบนหน้าเว็บ724นะคะก็มีเท่านี้ค่ะ ก็หมดเพียงเท่านี้นะคะยังไงก็ขอบคุณมากค่ะ